นักข่าวถามว่านี่พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วใช่ไหม
คุณอนุทินบอกว่าพร้อมตั้งแต่ปี 2562 แล้ว
พรรคภูมิใจไทยเปิดแถลงข่าวใหญ่เลย เหมือนกับการตั้งรัฐบาลแล้ว อาจจะขาดก็คือ ไม่มีพรรคกล้าธรรมมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่คุณอนุทินก็แถลงช่วงหนึ่งยืนยันว่าพรรคกล้าธรรมเขาก็ตอบรับแล้วเขาแถลงยืนยันกับสื่อแล้ว
ค่ะ
นี่ นอกจากนั้นเซอร์ไพรส์ก็จะมีคุณศักดา
คุณศักดาวิเชียรศิลป์ค่ะสสพรรคเพื่อไทย
มานั่งแถลงอยู่ในวง นี่ฮะ คุณศักดาเนี่ย
ศักดาวิเชียรศิลป์ครับผมก็พวกกลุ่มหนึ่งก็อยากเห็น บ้านเมืองให้เดินหน้าต่อไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยมาสนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายกครับ ประมาณ10 กว่าคนครับ มันเป็นเอกสิทธิ์ของผมครับ
นี่ คุณศักดาวิเชียรศิลป์เนี่ยถ้าผู้ชมจำได้ เป็นอดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาล
กรมทรัพยากรใช่ค่ะน้ำบาดาลตอนนั้นที่เคยมีประเด็นข่าวว่า
เรื่องงบประมาณ
ในวงประชุมกรรมาธิการงบเนี่ยแล้วมีสสพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งคุณศักดากล่าวอ้างว่า มาตบทรัพย์เขา
สุดท้ายสสเพื่อไทยคนนั้นเป็นอดีตไปเพราะศาลรัฐธรรมนูญสั่งจำคุกไปแล้วเอาไม่ใช่ศาลฎีกาสั่งจำคุกไปแล้ว
แล้วสุดท้ายตัวคุณศักดาเองค่ะเข้ามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วกลายมาเป็นสสนะคะ
นัดตอนที่เข้ามาเนี่ยคู่กรณีตอนนั้นที่เป็นสสเพื่อไทยยังค้านอยู่เลย
ใช่ค่ะ
แต่บอกว่ามี10 กว่าเสียง ขณะที่ภาพใหญ่คุณอนุทินก็ไล่รายละเอียดนะครับตัวชม การขอรับการสนับสนุนจากพรรคประชาชนเพื่อเป็นรัฐบาลเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างในการบริหารราชการแผ่นดิน เราทั้งหมดในที่นี้ที่มาแถลงนี้ ได้รับทราบเงื่อนไขของพรรคประชาชนแล้วก็ตอบรับตามนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รีเซ็ตประเทศอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการยุบสภาภายใน4 เดือน ขณะเดียวกัน คุณอนุทินบอกลึกลงไปกับพรรคประชาชนว่าได้พูดในหลักการ TOR ที่พรรคประชาชนเสนอมามี TOR แล้วนะ
เขาเรียกว่า TOR นะคะเงื่อนไขอะค่ะ
ซึ่งเราตอบรับ TOR ของพรรคประชาชนแล้ว
เพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง
และตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราในการรวมเสียง คุณอนุทิน บอกนะครับว่านอกจากที่มาแถลงร่วมกันและการขอรับพรรคประชาชนหมายถึงขอรับการสนับสนุนเนี่ย เรายังไม่ปิดกั้นด้วยรัฐบาลพรรคอื่นๆก็ตามเถอะ เพื่อมาร่วมกันเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ นักข่าวถามว่านี่พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วใช่ไหม
คุณอนุทินบอกว่าพร้อมตั้งแต่ปี 2562 แล้ว
ในที่นี้นะครับได้รับทราบเงื่อนไข ของพรรคประชาชนได้มีการหารือกันและได้มอบให้ผมไปหารือกับพรรคประชาชนเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาทางพรรคประชาชนก็ได้รับทราบเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนแล้วเงื่อนไขของพรรคประชาชนพวกเราทุกคนก็ได้ยืนยันไปว่าเรา จะดำเนินตามสิ่งที่ได้มีการหารือกันไว้ในที่เป็นประเด็น สารัตถะเนี่ยก็ได้ เห็นพ้องต้องกันทุกประการ พวกเราก็ มารวมตัวกัน เราจะปล่อยให้ประเทศไทยของเรามีความหยุดชะงักไม่ได้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้บางทีมันเหมือนเป็น เส้นผมบางภูเขาถ้าเป็นกลุ่ม เดิมอาจจะแก้ไขไม่ได้แต่ถ้าเป็น กลุ่มพวกเราเรามั่นใจว่าเราจะแก้ไขได้พวกเราทุกคนรวมอยู่ในที่นี้ เมื่อรวมกับเสียงของพรรคประชาชนแล้ว เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศเราก็จะ คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนภายในเวลา4 เดือนด้วยการยุบสภาความอยากจะมาอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ ต้องแลกด้วยกับการสูญเสียบางอย่างของพรรคพวกพี่น้องของพวกเราทั้งสิ้นแต่ว่าเราจะปล่อยให้ประเทศอยู่ โดยที่มี ความเคลือบแคลงสงสัย หรือว่าความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นนี้ไม่ได้ก็ กล่าวสรุปโดยสั้นๆก็คือ ทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เรา ขอเข้ามาแก้ไข ปัญหาของบ้านเมือง ก็ลองนับดูตรงนี้ผม ขออนุญาตว่า เราไม่เอาเรื่องของจำนวนตัวเลขมามันทำให้เกิดว่าโอ้มันจะต้องมีเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะตรงนี้ เราถือว่าเรามาทำงานให้กับบ้านเมืองนะครับแล้วก็มีเสียงสนับสนุนเพียงพอที่เราจะ เร่งจัดตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารราชการแผ่นดินได้ให้เร็วที่สุด โดยที่ถือว่าณปัจจุบันนี้เรามีเสียงเพียงพอที่จะ นำเสนอให้กับทาง พรรคประชาชนได้ มีความวางใจว่าการร่วมมือกันระหว่างตัวพรรคประชาชนเองและกลุ่มของพวกเรานี้จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้อย่างเต็มที่
ขณะที่คุณสุชาติชมกลิ่น รักษาการรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ซึ่งวันนี้ลาประชุมครม.นัดพิเศษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็บอกนะครับทุกผู้ชม คุณสุชาติบอกพวกผมมากัน16คน การสนับสนุนคุณอนุทินและภูมิใจไทยเป็นเอกสิทธิ์ของสส เป็นวัตถุประสงค์เพื่อให้ประเทศชาติได้เดินหน้าต่อคุณสุชาติชมกลิ่น นี่คือการแถลงล่าสุดเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชม